Is not just a border dispute. It is a violation of Thai sovereignty. It is a brutal attack on innocent people, on life itself. I may not carry a weapon. I may not wear a uniform. But I have this platform, this social media space, and I will use it to speak the truth. To the world, please hear us. These lies must not be forgotten. These injustices must not fade into silence. To every Thai soldier who stands firm at the front line, thank you, you are not alone. Your courage is the answer to a question many once asked: why do we need soldiers? Today, the answer is clear. Soldiers exist to stand where no one else dares to, to shield those who cannot protect themselves, to defend our home, our people, and our dignity. And I, a student, a youth, a voice, will not stay silent. Not until justice is louder and clearer than the bombs they use on our citizens.
อืมฟังแล้วก็ลึกซึ้งนะครับ คือเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะเรียนประมาณม.ปลายได้นะครับ เขาก็ทำคลิปมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียกร้องไปถึงชาวโลกทั้งหลายให้รับรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นระหว่างปัญหาไทยกับกัมพูชา ก่อนที่เธอจะพูดสรุปได้อย่างน่าสนใจเนี่ยนะ
Hi, I hope this video finds you well.
ฮะคุณผู้ชม
I, as a Thai youth, would like to address a serious situation.
ผมไม่รู้โรงเรียนอะไรนะครับศรีสะเกษวิทยาลัยเขาไม่ได้ย่อแบบนี้ ตัวตัวย่อชอกอมีใครรู้ไหมครับคุณผู้ชม ชอช้างจุดแล้วก็กอไก่จุดชอกอโรงเรียนอะไรวะ เดี๋ยวใส่เครื่องแบบนักเรียนเลย ซึ่งผมถือว่าน่าสนใจนะครับ คลิปนี้น่าสนใจ ก็คงจะมีคนทำออกมาโดยเฉพาะเด็กๆ ผมเห็นเยอะนะครับ ช่วงนี้น้องๆทั้งหลายเนี่ยน้องหนูๆทั้งหลายก็ทำคลิปออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อธิบายเรื่องราวเหตุการณ์ให้เกิดขึ้น สกลนครนะดิโรงเรียนอะไรฮะสกลนครเนี่ย ตามนั้นเลยค่ะ ตามที่เธอพูดมาเลย สกลนครนี่โรงเรียนอะไรฮะชกชอจุดกจุด เป็นเครื่องแบบน่าจะเป็นนักเรียนไม่ไม่ใช่อินเตอร์หรอกครับ เป็นโรงเรียนสามัญกรมสามัญศึกษานี่แหละ น่าจะไม่ใช่อินเตอร์นะครับ เพราะอินเตอร์เขาจะไม่ค่อยมีตัวย่อเท่าไหร่นัก มีแต่รูปมีแต่โลโก้อะไรพวกนั้น
That is currently happening at the Thai-Cambodian border.
เดี๋ยวนะฮะ
This is very important for the world to see and understand what is really going on.
ชื่ออะไร เนี่ย
On July twenty-fourth,
อ่านไม่ออกแม้เราก็มองไม่ค่อยเห็นซะด้วยนะครับชกคุณผู้ชมครับชกมีใครรู้บ้างชกย่อมาจากโรงเรียนอะไร ถ้าในกรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนผมจะพอเดาได้นะครับแต่ทุกวันนี้พอบอกสวนกุหลาบเนี่ยโอ้โห
Cambodia.
กี่สาขาแล้วครับบอกเตรียมเตรียมอุดมเตรียมพัฒน์อย่างเงี้ยกี่สาขามันเยอะมากนะครับ สวัสดีนะครับคุณเอก ตามนั้นเลยค่ะนะครับไอ้ภาพที่ออกมาเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วก็ตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นบางส่วนนะครับ โรงเรียนวิทยาลัยวิจัยเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรฮะ ชกเนี่ยครับย่อมาจากโรงเรียนอะไรผมไม่รู้นะครับว่าน้องเขาเป็นใครไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็เป็นเด็กไทยคนหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาบอกกล่าวกับชาวโลกใบนี้ให้รู้ว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ย มันคืออะไรและมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับแผ่นดินไทยตรงนี้ นะครับบอกกล่าวมีน้องหลายคนครับบางคนก็เป็น นักศึกษาอยู่ที่มหิดลใช่ไหมฮะแล้วก็มีอีกหลายคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยซึ่ง มันพูดง่ายคุณผู้ชมครับผมเคยบอกแล้วว่าการพูดความจริงเนี่ยง่ายกว่าการโกหกเยอะ เพราะมันไม่ต้องไปปั้นเรื่องขึ้นมา มันไม่เหมือนอย่างโฆษกของกัมพูชาที่ออกมาพูดว่าทหารไทยเราเป็นฝ่ายรุกล้ำดินแดนไอ้นู่นไอ้นี่แต่มันพูดได้แค่นี้แหละมันจะอธิบายความไม่ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่มันจะอธิบายความเนี่ยเดี๋ยวมันจะพันกันไปพันกันมาพันกันไปพันกันมาเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง นะครับในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยสากลโลกเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละครับว่ากัมพูชากำลังทำในสิ่งที่ ชาติชั่ว ผมใช้คำนี้เลยนะ มึงคิดได้ยังไงมึงทำร้ายเด็กทำร้ายคนที่เขาไม่มีทางสู้ ยิงระเบิดเข้าไปในยิงจรวดเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับมันผิดอนุสัญญาผิดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่กัมพูชาขึ้นชื่อว่ากัมพูชาหน้าด้านสักอย่างหนึ่ง ก็จะทำแบบนี้แหละเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่ เราเห็นพฤติกรรมของกัมพูชาซึ่งตอนนี้คลิปเหล่านี้เนี่ยมันถูกส่งออกไปทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะฟังเสียงเด็กๆนะครับฟังไปแล้วก็ บางคนน้ำตาไหลอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะเด็กเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรที่มันแบบโกหกหลอกลวงเหมือนกับผู้ใหญ่ในกัมพูชา